โอเคครับขอกลับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมสล็อตน้องอ่างอ่างมากับเกมไดโนเสาร์เหมือนเดิม ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์หรือไทแนโนซอรัส มาแรงว่ะ สี่สิบบาทเหมือนเดิมนะสี่สิบบาทเหมือนเดิมสี่สิบบาทเหมือนเดิมอย่างนี้ต้องหมดปอกอีกแล้วหมดปอกดีเปล่าวะ เอาแม่งไปเลยหมดปอกโด รออะไร เจมาอย่างนี้แล้ว เค เคไม่มาเอา Y ไปก่อนนะโหยช่วงนี้ชีแน่เฮ้ยเอามา สองพันหก นะ ดอกเดียว สองพันหก เหลือจะเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อแล้วแหละโอ้ยมาขนาดนี้แล้วมาขนาดนี้แล้วไปต่อสิครับรอหามาแล้วหาประแสงอะไรเอ้ย พูดได้พูดได้ใช่ป่ะ เอาไปกันต่อเลยดีว่าไปกันเฮ้ยเอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย นะดอกนี้ เอาไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย โหย ทุนสี่สิบแตก สี่พัน มาแล้วนะ แตกมาแล้ว สี่พัน นะโอ้โห เหลือจะเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อแหละ ไอ้มาอย่างนี้สวยอยู่ไปยาวได้ยาวไปนะยาวได้ยาวไปไปกันต่อสิไม่ไปกันต่อเอาไป เก้าร้อยห้าสิบหกบาทนะดอกนี้ไปกันยาวๆสี่สิบบาทยาวๆนะ เออมาแล้วเปลี่ยนเป็นไทแนโนซอรัสมาไอ้ยามาแรงมาแรง scatter ตัวสุดท้ายด้วยเว้ย scatter ตัวสุดท้ายจะออกไม่ออก scatter ตัวสุดท้ายก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะดอกนี้ เศษแปดบาทก็มีด้วยอ่ะเฮ้ยเอาไปก่อนเถอะอ่าง เฮ้ย มาอย่างนี้แล้วอะไรมาต่อ เอมาต่อได้ไหมช่องแรก เอไม่มาไม่เป็นไรเราเอา นกไปก่อนนกเปล่าวะ เอาไปก่อนพันหกนะดอกนี้ไปกันยาวๆนะ ไปกันเลยครับไปกันยาวๆนะดอกนี้ เอมาอย่างนี้ก็สวยไปกันต่อที่เคโหยมาอย่างนี้แล้วไม่ไหลให้ด้วย เอาไปแปดร้อยสิบสี่บาทนะดอกนี้ โอ้ยมาแรงมาแรงว่ะ ไดโนเสาร์มาแรงว่ะดอกนี้อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็หมุนกันต่อ เคมาอย่างนี้ก็สวยอะไรมาต่อไหมคิวช่องแรกได้ไหมคิวช่องแรกก็มาว่ะ เปลี่ยนเป็นนกอ้า นกหรือเปล่าวะงง ยืนงงในดงตีน แปดร้อยยี่สิบสี่บาทนะดอกนี้เอาไปแล้วเอาไปแล้วเออมาอย่างนี้สิไหลได้ไหลไปนะ ไม่ไหลให้ด้วยเว้ย ไปกันต่อที่เคนะไปกันต่อที่เคอะไรจะมาต่อมาต่อบึ้มเลยฮะบึ้มบัมซัมเบ้ มาแรงมาแรงว่ะ ไปกันต่อนะเคเคช่องแรกก็มาว่ะ อะไรจะมาต่อไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ไปกันต่อพันสองนะดอกนี้เอาไปแล้วหนึ่งหมื่นนะอ่างเอาไปแล้วหนึ่งหมื่นไปเลยดีกว่าหนึ่งร้อยบาท จัดไปก่อนหนึ่งร้อยบาทนะดอกนี้ไปกันยาวๆอ่ะ เอาไปแล้วสามสามร้อยนะดอกนี้โอ้โห คุ้มอยู่ กำไรสองร้อยก็คุ้มอ่ะเออไหลมาอย่างนี้สิเจมาเออดีดีเค ไปกันต่อไหมนก วายมาสามแถวอย่างนี้ก็ปุงฟิงวายมาอีกสองแถวโหยสุดยอดไปเลยลูกแพ่ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เฮ้ย ไม่ไหลให้หน่อย สักหน่อยเหรอเอาไปนะห้าพันสามนะดอกนี้เอาไปยาวๆเอาไปเรื่อยๆนะไปกันเออมาอย่างนี้สิเคมาสวยเออมา เออมาเปลี่ยนเป็นเออ เรียบร้อย โอ้ยเอาไปสองพันนะดอกนี้เอาไปแล้วสองพันสุดยอด เออมาอย่างนี้สิ อะไรจะต่อไหมเคมาต่อโอเคอะไร คิวมาอย่างนี้เปลืองวายมากเลยคิวมาอย่างนี้โอ้ยเอาไปพันสองนะไม่ซื้อครับไม่ซื้อ scatter ไม่ซื้อไม่ซื้อเออมามาไปกันต่อสิไม่ไปนะเอาไป ร้อยหกสิบบาทนะโอ้ยมาละอย่างนี้อีกแล้วไป ไม่ไหลให้นะ เราก็กดกันเองสิครับรอ รอทำไม ไปกันต่อเออมาอย่างนี้มีตัวต่ออยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวสิบ สิบช่องแรกได้ไหมสิบช่องแรกก็มาแล้วเปลี่ยนเป็น Y A มาต่อนะ เปลี่ยนเป็น A โอ้โห A เปลี่ยนเป็น A เอาไปก่อนนะ สี่พันหนึ่ง นะดอกนี้ โอ้โหสุดยอดไปเลยลูกเพ่เอาซะหนักเลยเอาไดโนเสาร์ซะหนักเลยนะอ่าง อ่างชอบเงิน อ่างชอบหมี่ด้วยนะเอ้ย เกินไปไหม อะไรจะมาต่อ J J ต่อช่องแรก J J ต่อช่องแรกก็เปลี่ยนเป็น Y สองช่องอย่างนี้ต่อไปสิเออ Q มา A มันไม่ A ให้ว่ะ เอาไปนะ สามพันสาม นะดอกนี้ ไปกันยาวๆนะ ไปเออ มาอย่างนี้สิเปลี่ยนเป็น K ให้ไหม ไม่ให้ K เอาเป็นสิบ สิบช่องแรกไม่มาเอาเป็น Y ไปก่อนนะโหย เสียดาย Y มากเลยอะอะไรกันครับเนี่ยเอาไป สองพัน ก่อนนะ เบ็ดไปเลยสองร้อยดีกว่า เดิน เดินเบ็ดสองร้อย ต้องเดิน เบ็ดให้เป็นนะ เอาไปเรื่อยๆเปลี่ยนเป็น J มาทำมาคืออะไรโอ้โห นกมาอย่างนี้เปลี่ยนสวยๆสิเปลี่ยนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเราก็กดกันต่อสิบมาอย่างนี้ปุงปิงเออมาอย่างนี้สิเออ ไหลได้ไหลไปนะเออมามาอะไรมา เสียดายไวเหลือเกินเอาไป ห้าพันสี่นะดอกนี้โอ้โห ไปกันต่อยาวๆครับเจมาอย่างนี้อะไรมาต่อไม่มีอะไรในกอไผ่นะ ไปกันต่อยาวๆ เอมา สิบเออ อะไรมาก็ได้อะ ขอให้ต่ออ่ะเออ มาอย่างนี้เปลี่ยนเป็นอืมเสียได้อีกแล้ว สี่พันสามร้อย เอาไปก่อนนะอ่างโอ้ย เอาไปตลอดเลยอะไรก็ไม่รู้โอ้ย ไปกันต่อนะไปกันต่อนะไปกันยาวๆ อะไรอืมไม่มีอะไรมาต่ออืมงอนแล้วเนาะ เฮ้ยเคมาอย่างนี้เออเปลี่ยนเป็น โอ้โห รู้เรื่อง กดเองครับ <laughs> กดเองซะเลยซึ้งใจเหลือเกินไดโนเสาร์ อะไรมาต่อเออไปกันต่อไหมนก นกไม่มาไม่เป็นไรนกมาแล้วนะนกมาแล้วเออมาต่อ อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่อีกแล้วเอาไป สี่พันหนึ่ง นะดอกนี้โอ้ย เอาแล้วไงเออมาอย่างนี้สิคูณไปเรื่อยๆ คูณสามไปแล้วไหลเออมาอย่างนี้สิคิวคิวไม่มาช่องแรกโอ้ย ห้าพันสี่สิบบาทนะดอกนี้เอาไปก่อนโอ้ย ไปเจ เจก็ไม่มาช่องสองอะไรกัน อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยมามา มาสิเออ ไม่มาก็หมุนเองได้ว่ะ ไป อะไรต่อ เปลี่ยนเป็นสิบเออมาอย่างนี้สิวายสองช่องไปแล้วเออมา อะไรมาต่อเออมาอะไรไม่มีอะไรอีกแล้วเอาไป สี่พันหกร้อย นะดองนี้ เพิ่มไปเลยดีกว่าสี่ร้อยไปเลยดีกว่ามันไส้ มันไส้ไดโนเสาร์ สี่ร้อยมันต้องมาสักดอกโอ้ยเอามาทำไมหกสิบบาท ไปกันต่อเอาหกสิบบาทเอาไหลได้ไหลไป สองพัน แล้วนะโอ้ย ไหลอย่างนี้เออมาเจช่องแรกเจช่องแรกได้ไหมขอเจช่องแรกเออ มาอย่างนี้สิสวยๆเออมา อะไรต่อ A A มาแล้วอะไรมาต่อโอ้ยสิบได้ไหมสิบมาแล้วเด้อสิบมาเนาะ เออ มาอย่างนี้อืม เอาไปก่อนนะสองหมื่นสองโอ้ย สุดยอดแล้วไปกันต่อไปกันยาวๆเปลี่ยนเป็นเคเอาคิวมาคิวมาช่อง เออ เจ็บคอเหลือเกินอ่างตะโกนตลอดเวลาเลยเอ้ย สู้สู้เพื่อไทยอ้า เอาไปก่อนหมื่นสองนะดอกนี้ ไปแสนหนึ่งอ่างเลิกเจงอ่างขอเลิก ที่แสนหนึ่งแล้วกัน แสนเมื่อไหร่อ่างเลิกเมื่อนั้นน่ะ เออมาเด้ไหลได้ไหลไปอะไร โอ้ยเอาไปสี่พันหนึ่งนะดอกนี้ไปอะไรต่อเปลี่ยนสวยๆโอ้ย สวยๆสิสวยๆสิเอาสักหน่อยเว้ยเอาสักหน่อยเด้เอาสักหน่อยเออ มาสิ ไหลได้ไหลไปนะไหลได้ไหลไป ไหลอะไรมาอีกคิวมาอีกอย่างนี้วายสองช่องอีกแล้วโอ้ยมาอย่างนี้ฟุ้งฟิง หมื่นหนึ่งแสนหนึ่งไหมแสนหนึ่งไหมอีกไม่กี่เอื้อมโหยเอาไปแล้วหนึ่งหมื่นไปกันต่อนะ ยาวๆไปเออมาอย่างนี้สิเออมาแสนสองแล้วนะแสนสองแล้วนะดอกนี้ โอ้ย สองหมื่นสี่นะดอกนี้สองหมื่นสี่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ